สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันเสาร์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับ ผมเละเทะไปเลยนะครับ ผมนะที่เชลซีก็เปิดบ้านนะแพ้ เบรนท์ฟอร์ดไปแบบขาดลอยเลยนะ สี่ประตูต่อหนึ่ง ห้าประตูเกิดขึ้นในช่วงเวลาครึ่งหลังหมดเลยนะครับไล่ไปตั้งแต่นาทีที่ สี่สิบแปด ที่ลูดิเกอร์ยิงไกลอย่างสวยดีใจแป๊บเดียว โดนยาเนลยิงตีเสมอ หลังจากนั้นคริสเตียนอีริกเซนยิงพลิกขึ้นนำอีก แล้วก็ยาเนลมาบวกประตูที่สองของตัวเองนะครับ แล้วก็ วิซ่าที่ลงมาเป็นตัวสำรองก็ตะบันจากจังหวะที่เคลียร์กันผิดพลาดนะครับ เคลียร์กันไม่ขาด แล้วก็คล้ายๆกึ่งๆวอลเล่ยิงเข้าไปนะครับผมนะ เกมนี้ ถ้าจะพูดสรุปเนี่ย สั้นๆไม่เยอะอะไรเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ เพื่อนๆแฟนเชลซี นะครับ สังเกต ตลอดเกมไหมถ้าดูครบ เก้าสิบ นาทีจริงๆ ครึ่งแรก มันเหมือนกับว่าเออเชลซีเหมือนเป็นตัวเองอะ ไม่เร่งมากนะครับ ตามสไตล์ที่ทูเคิลชอบทำอะคือ tempo ไม่ไม่ไม่เร็วมากอะแบบอ่ะไปทีละ step อ่ะสองค่อยไปสามสอง สาม แล้วค่อยเร่งสี่ นะครับครึ่งแรกก็เลยยิงไม่ได้ มันก็เลยเป็นผลผลการแข่งขันออกมาที่ เสมอ ศูนย์ศูนย์ แบบ สิบห้า นาทีแรกเบรนท์ฟอร์ดยิงไปห้าครั้งแล้วอะแต่เชลซีเจาะไม่เข้าก็คือแบบ ก็พอเข้าใจแต่ตอนนั้นมันยังเสมออยู่ครับแบบมันไม่เพียงพล้ำไงนะครับ เบรนท์ฟอร์ด ใช้โอกาส เปลืองพอสมควรในครึ่งแรก แต่ครึ่งหลังเนี่ย ลงโทษเชลซีถึงสี่ประตูด้วยจังหวะ ทั้งความผิดพลาดและเรื่องสรีระของนักเตะนะครับชัดเลยวันเนี้ยการดวลลูกกลางอากาศหรือการดวลกัน แบบตัวตัวอะไรแบบเนี้ยบางทีเอาไม่ค่อยอยู่นะครับ บางที เสียหลักง่ายนะครับล้มกันง่ายอะไรแบบเนี้ยนะครับวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยจะตำหนิอะไรมากนะสำหรับตัวผมนะ มันเข้าใจเกมเหมือนตอนที่เจอเวสต์บอมฤดูกาลที่แล้วที่แพ้ สองห้า นะครับ อันนั้นอ่ะ มันก็ สุดวิสัยจริงๆนะครับเกมนี้ก็เช่นกันคือ ครึ่งหลังถ้าเรายังเล่นแบบเดิมอ่ะเหมือนในครึ่งแรกแต่ พยายามหาจังหวะครองเกมเยอะๆ ไม่ให้แบบเบรนท์ฟอร์ดครองบอลเยอะเกินไปอะไรประมาณเนี้ยผมว่ายังไงเชลซีก็ไม่ถึงกระทั่งแพ้คาบ้านเละขนาดเนี้ยนะครับเสมอก็ไม่ว่านะครับ แต่แพ้เละอย่างเงี้ย ดูแต่ละลูกที่โดนสิครับ เคลียร์กันไม่ขาดบ้าง นะครับ ไอ้ลูกแรกไอ้ลูกตีเสมอเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับว่ายาเนลยิงดีมากนะครับยิงเสาแรกแบบเสียบใต้คานไปเลยอันนั้นอ่ะมัน คือเราเคลียร์บอลกันไม่ขาดอ่ะนะครับ สกัดบอลกันไม่ขาดนะครับความเด็ดขาดมันหายไปอ่ะนะครับ แล้วก็ลูกสองเนี่ยมันเป็นจังหวะเตะมุมที่เชลซีพยายามจะเอาประตูขึ้นนำเพราะว่าเปิดครึ่งแรกเอ้ยครึ่งหลังมาเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรครับคือ เชลซีพยายามพับสนามใส่เบรนท์ฟอร์ดรอโอกาสสวนกลับแค่นี้เลยครับไม่มีอะไรเลยมันเลยทำให้สกอร์ ศูนย์ศูนย์ ในครึ่งแรก ครึ่งหลังเนี่ย รูดิเกอร์เบิกสกอร์แรกเชลซีก่อน หนึ่งศูนย์ นาทีสี่สิบแปดนะครับก็กองเต้ พลิกอ่าอยู่ทางด้าน ขวาไอ้ทางด้านซ้ายนะตอนครึ่งหลังเนี่ยบุกจากซ้ายไปขวานะเชลซี หักเข้ามาข้างในให้รูดิเกอร์เลี้ยงเข้ามาเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็ซัด เต็มข้อ มันมีดวงนิดนึงอ่ะก็คือบอลมันเช็ดเสาในแล้วเข้าไปนำ หนึ่งศูนย์ แต่วิ่งมาดีใจกับทูเคิลแป๊บเดียวสมาธิแบบ คือตัวทูเคิลเองก็ลืมห้ามปามไปอ่ะนะครับมันไม่เหมือนมันไม่เก๋าเหมือนมูรินโญ่นะครับ แบบ พอได้ประตูมูรินโญ่บอกให้กลับไปกลับไปหรือแบบสมาธิอ่ะ อ่าอย่างโค้ชพวกเนี้ยเขาจะมีเกริ่นนิดนึงตรงที่ว่าแบบ ให้กลับไปก่อน แค่ลูกเดียวแล้วต้นครึ่งหลังด้วยมันยังไม่ใช่ท้ายเกมที่จะมาวิ่งมาดีใจแบบนี้นะครับ กลับไปปุ๊บเนี่ยมันต้องไปจัดระเบียบและเล่นเกมรับเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดจะบุกใส่แล้วเข้าใจใช่ไหมครับแล้ววันนี้เขาเล่นระบบหลังสามด้วย สามห้าสองเลยนะผมจำไม่ผิดอ่ะคือให้ ให้ให้ทางอีวานโทนี่กับเอมโบโมยืนคู่กันเลยอ่ะนะครับหรือบางทีก็เล่นรับห้าคนแน่นไปหมดนะครับ แต่สังเกต อย่างหนึ่งก็คือตรงกลางอ่ะ วันนี้จัดมาให้ลูฟลอฟตัชชีกอยู่ตรงกลางที่อยู่ต่ำอ่ะ ผิดพลาดไปอันนี้ตำหนิตูเคิลตรงที่ว่าจัด จัดนักเตะลงมาไม่เหมาะกับเกมอ่ะไม่เหมาะกับ ตำแหน่งที่เขาลงเล่นอ่ะ ลอฟตัชชีกไม่ควรเล่นต่ำครับเอาเป็นว่าอ่ะบางเกมอย่าง เอฟ เอ คัพอ่ะยังพอได้เจอทีไม่ ไม่หนักหนาเกินไปอ่ะอย่างเงี้ยพอได้ครับ แต่ถ้าเกมแบบเนี้ย แดนกลางเนี่ยนอร์การ์ดอิลิกเซนยาเนลเนี่ย นะครับของทางเบรนท์ฟอร์ดอ่ะ สังเกตไหมครับตอนที่ กองเต้กับเมสันเมาส์ขึ้นไปมันทำให้ลอฟตัชชีกตรงกลางมันโดดเดี่ยว มันอยู่กับเทียโก้ซิลวากับลูดิเกอร์กันแค่สามคนไม่เหมือนตอนเล่นเซนเตอร์สามคนนะครับเซนเตอร์สามคนอย่างน้อยมีสี่มีห้าบางทียืนคู่กันจอร์จินโญ่หรือโควาเซหรือกองเต้โควาเซมันจะอยู่หน้าหน้าเกมรับแล้ววิงแบ็คขวากับวิงแบ็คซ้ายจะเติมขึ้นไป แต่เกมเนี่ยรับเอ่อเลือกเล่นหลังสี่มันเลยทำให้ลูดิเกอร์กับซิลวามันมีแค่สองคน แล้วเอมโบโมกับอีวานโทนี่เขาไล่บีบ pressing สูงใส่เชลซีด้วย มันก็เลยทำให้การออกบอลของเชลซีมันยาก และลอฟตัสชิกโดดเดี่ยวพอได้บอลปุ๊บพยายามจะไปเองก็โดนลุมสาม สองถึงสามคน นะครับ เนี่ย ชัดเจนเลยว่าแบบ ทูเคิลเลือกนักเตะมาคือตัดสินใจคือเหมือนกับประมาทไปนิดนึงอ่ะ นะครับ ก็น่าจะรู้อยู่บ้างว่าเบรนท์ฟอร์ดบางทีเขาก็เนี่ยถ้าเจอทีมใหญ่เขาอาจจะเล่นรัดกุมไว้ก่อนแบบอ่ะส่งหลังห้ามาเลยนะครับเล่นหลังสามหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับคือติงทูเคิลผมติงเกมเนี่ยประมาณห้าสิบเลยนักเตะด้วยห้าสิบนะครับ อาจจะตัดสินใจพลาดไปนิดนึงนะครับ มันก็เลยแต่ละลูกที่โดนอ่ะ อิลิกเซนหลุดอ่าเปิดเอมโบโมเปิดลอดขามาได้อิลิกเซนก็แป งัดแค่บอลงัดข้ามตัวเอเมนดี้เฉยๆลูกยาเนลเนี่ยอันเนี้ยป้องกันไม่ได้แน่เขายิงเสียบขนาดนั้นนะครับแล้วมันคือเขายิงดีอ่ะ นะครับมันทุกอย่างมันมันเป๊ะไปหมดทั้งน้ำหนักทั้งทิศทางบอล แต่ส่วนลูกสองที่เสีย นะครับเห็นไหม คือเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูไฮไลท์เนี่ย True Vision มีแน่ครับลองไปดูลูกที่สองที่เราเสีย เห็นจังหวะซีเยดไหมครับ อ่าเอมโบโมแน่ๆอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดอะที่ เล่นชิงจังหวะใช้ส่วนหนาของเขาอะชิงจังหวะแล้วก็เล่นได้แล้วพลิกตัวไปเลยอะ เนี่ยครับ ใช่ไหมครับ ผมก็ไม่ชัวร์ว่าไอ้จังหวะตรงนั้นน่ะซีเยด ต้องอยู่ตรงนั้นจริงๆเหรอแบบแล้วทำไมไม่เป็นพวก ตัวกองเต้หรือแบบ พวกล็อบตัชชีกอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็สงสัยแค่นี้เลยนะครับ และสรีระอย่างหนึ่ง นะครับที่เสียเปรียบแล้วเสียประตูที่สอง ส่วนลูกที่สาม เป็นจังหวะที่เขาทำดีแล้วกันสำหรับเบรนท์ฟอร์ดคือการชิงจังหวะเดียวอะนะครับที่อีวานโทนี่จ่ายให้ อ่าทางยานเนลอะถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยเป็นอีวานโทนี่จ่ายจังหวะเดียวเลยจ่ายชิงจังหวะเบิ้ลจังหวะเดียวไปเลย แล้วหลุดไปอะ แล้วยานเนลงัด แบบ กะจะยิงเลียดนะแต่กลายเป็นว่างัดบอลเฉยๆยิงแบบเหนือเหนือชั้นอ่ะยิงชิปข้ามตัวเมนดี้เมนดี้ล้มตัวจังหวะคิดว่าจะยิงเลียดแต่เสียหลักไปเลยแล้วก็ปัดไม่พ้นอ่ะนะครับ สามหนึ่ง ลูกนั้นอ่ะ ดูแต่ละลูกแล้วกันสองกับสามเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ และลูกสี่เป็นการเคลียร์กันไม่ขาดอีกนะครับ ก็แย่งกันเล่นระหว่างดูดิเกอร์กับซิลวา ก็เลยเป็นที่มาของลูกสี่ที่เสียประตูไปนะครับก็จบเกม สี่หนึ่ง นะครับ ส่งลิสเจมส์ส่งโควาซิชส่งลัวคูลงมานะครับก็แทนกองเต้แทนติโมแวนเนอร์แล้วก็แทนมาโกสอลองโซ นะครับ คือ ผมมองว่าเบรนท์ฟอร์ดเขาเล่นเป็นธรรมชาติของเขาอะการเคลื่อนที่ไปจ่ายบอลแล้วมันถูกถูกตำแหน่งคือเพื่อนยืนตรงไหนคือจ่ายตรงนั้นจริงๆอะนะครับเหมือนซ้อมกันมาเป็นอย่างดีอะเหมือนเตรียมพร้อมจริงๆอะ ที่มาเล่นเกมเนี้ยส่วนเชลซี มันเหมือนกับไปเล่นทีมชาติมาแล้วกลับมามันซ้อมกันไม่กี่วันแล้วแบบมันจับจังหวะกันยังไม่ยังยังไม่ค่อยลงตัวนะครับ นี่เป็นอย่างหนึ่งที่ ถ้าเป็นนักเตะตัวเดิมอ่ะผมว่าอ่ะกองกลางอ่ะสมมติอ่ะกองเต้ยืนโควาเซตเมสันเมาส์ก็ได้อ่ะยืนอย่างเงี้ย หรือว่าเล่นหลังสามเหมือนเดิมอ่ะ นะครับ ผมว่าเกมนี้อาจจะไม่เพียงพล้ำนะครับแต่กลายเป็นว่าทูเคิลตัดสินใจพลาดเหมือนซีซั่นที่แล้วอีกแล้วอ่ะที่ มีบางเกมอ่ะที่ แบบอย่างเงี้ย จัดทีมลักษณะแบบเนี้ยนะครับผมประมาทเกินไปอะไรเงี้ยอย่างเกมกับเวสต์บอมนี่ก็ คือ พอโดนไปเรื่อยๆมันสมาธิมันเริ่มไปเริ่มไปนักเตะมันเริ่มไปเริ่มไป มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว จ่ายบอลอะไรก็ผิดพลาดกันไปหมดอะไรแบบเนี้ย นะครับ ก็เลย พ่ายแพ้ไปนะครับก็ผม พอจบเกมเนี่ยพอโดนลูกสามเนี่ยผมผมรู้เลยว่าเรียบร้อยครับเกมเนี่ยไม่น่ารอดนะครับ แพ้แน่ๆจะโดนกี่ลูกเนี่ยว่ากันครับแต่ว่าแพ้แน่ๆนะครับ สำหรับเชลซีในเกมเนี้ยนะครับผม ก็ยังดีนะครับที่คะแนนเนี่ย มันยังพอที่จะทิ้งระยะห่างบ้างกับแกปทีมที่มันอยู่อันดับห้านะครับอย่าไปนับอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลแข่งน้อยกว่าเราแล้วตามแค่ห้าด้วย ชนะพุ่งถ้าเขาชนะเกมกับคริสตัลพาเลซรู้สึกจะเตะคือวันจันทร์มั้งนะครับ ถ้าเขาชนะได้มันก็จะเหลือแค่สอง นะครับเป็นห้าสิบเจ็ดส่วนเชลซีมันห้าสิบเก้า นะครับ ตามกลุ่มบนเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงครับ สิบสี่คะแนนบ้างสิบสามคะแนนบ้างนะครับไม่ต้องไปพูดถึงนะครับสองทีมนั้น แปดนัดสุดท้ายใครจะเข้าวินก็เรื่องของเขาเลยนะครับส่วนอันดับหนึ่งอันดับสองแต่ตอนเนี้ย มันเป็นการชิงกันเลยครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดรวมวูฟไปด้วยนะครับแปดเวสต์แฮม นะครับ เก้าเลสเตอร์นะครับเลสเตอร์เพิ่งแข่งมายี่สิบแปดเกมเองนะครับ แต่ว่าคะแนนก็ห่างแต่ gap ถือกับคะแนนที่มันไล่เลี่ยกันก็คือห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็อันดับสี่ของอาร์เซนอลนะครับแต่อาร์เซนอลมันได้เปรียบกว่าทีมเหมือนตรงที่ว่ายังแข่งแค่ยี่สิบแปดเกมแมนยูเพิ่งแข่งจบไปก็สามสิบแล้วนะครับวูฟก็สามสิบเอ็ดคะแนนสามสิบเอ็ดนัดแล้วเวสต์แฮมสามสิบนัดแต่พรุ่งนี้จะเล่นนะครับผมก็จะเป็นนัดที่สามสิบเอ็ด คือเชลซีตอนเนี้ย อันดับที่ น่าจะกังวลแบบไล่จี้เราก็คืออาร์เซนอลทีมเดียว ทีมอื่นปล่อยไปเลยครับ อย่าไปซีเรียสตรงนั้นมากนะครับแพ้โอเคไม่เป็นไรแพ้ นัดที่สี่ของฤดูกาล โอเคครับช่างมันนะครับค่อยว่ากันเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเจอทั้งอาร์เซนอลแมนยูไนเต็ด เวสต์แฮมเลสเตอร์นะครับเซาท์แฮมป์ตันนัดต่อไปเจอเรอัลมาดริดนะครับก่อนคือหลังจากเจอเรอัลมาดริดสุดสัปดาห์กลางสัปดาห์เนี่ยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปว่ากันใน แชมเปี้ยนลีกแล้วกันนะครับโอเคไปดูรายชื่อที่ทูเคิลส่งมาครับอย่างที่บอกครับ สี่ สาม สาม นะครับมันเป็นน่าจะเป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม อะไรประมาณนี้คือแบบลอฟตัชชีห้อยตัวต่ำแล้วกองเต้กับเมสันเมาส์จะยืนข้างบนอ่ะนะครับซีเอส อยู่ขวาแวนเนอร์อยู่ซ้ายแล้วก็ฮาแวร์ตเป็นหน้าเป้านะครับ ก็เมนดี้ครับผู้สาวตัวกองหลังอลองโซแบ็กโฟนะครับอลองโซลูดิเกอร์ซิวาอัสปิเกตากองกลางกองเต้ลอฟตัชชิกเมสันเมาส์นะครับ ริมเส้นนะครับสองตัวก็แบรนเนอร์กับซีเอหน้าเป้าเป็นฮาแวร์ตนะครับส่วนตัวสำรองเนี่ย แวร์เนอร์ออกนะครับลูกาคูลงมาแทนกองเต้ออกนะครับเอาโควาซิชลงมาแทนแล้วก็ลิสเจมนะครับ ลงมาแทนมาโกลองโซแล้วก็โยกไปยืนแบ็กซ้ายนะครับผมนะในเกมนี้สำหรับลิสเจมนะครับ พอโควาซิชมันมาลงมาเนี่ยเหมือนโยกลิสเจมไปเล่นแบ็ควิงแบ็กขวาอะไรประมาณคือเล่นแบ็กขวาแล้วก็ให้ซีเยนเล่นซ้ายอะไรประมาณนี้นะครับผมนะในช่วงท้ายๆอ่ะนะครับผม ก็จบเกมไป สี่หนึ่ง นะครับบริบูรณ์เลยนะครับเพราะว่าก่อนเกมเนี่ย ก่อนเกมการแข่งขันประมาณเอ่อ สองสาม ชั่วโมงก่อนมันมีการประท้วงอ่ะเรื่องตระกูลริกเก็ตนะครับผมนะเชลซีแฟนเชลซีบางกลุ่มนะครับคือกลุ่มไม่เยอะมากมายอะไรมากครับแต่ว่าคือประท้วงครับไม่เอานิเกตริกเก็ตนะครับแล้วก็ เดี๋ยวช่วงเชลซีที่เล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมี การพูดคุยอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดก็จะเป็นวันสุดท้ายอะไรประมาณนี้เรื่องเจ้าของทีมค่อยว่ากันนะครับผม แล้วก็สถิติดูครับครองบอลไป เจ็ดสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยิงไปยี่สิบเอ็ดครั้งเข้ากรอบแปด ได้มาลูกเดียวนะสำหรับเชลซีส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เกมเกาะเกมที่แล้วที่เจอเชลซีช่วงเดือนตุลามั้งนะครับผม เขายิงเยอะมากแต่ว่าทำเป็นประตูไม่ได้แต่เกมนี้ฉวยโอกาสแล้วทำได้ดีนะครับ โดยเฉพาะนักเตะพวกอีริกเซน ยันเนลอะไรพวกเนี้ยนะครับผมทำได้ดีมากเลยนะครับในเกมเนี้ยคือเขาเล่นเป็นธรรมชาตินึกภาพตามแค่นั้นเลยเขาเล่นเป็นธรรมชาติมาก เล่นเป็นแบบ คือซ้อมมายังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับผมเนี่ย จังหวะชิ่งเร็วจังหวะเล่นจังหวะเดียวอะไรแบบเนี้ยคือทำแบบไหลลื่นอ่ะนะครับรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนอยู่ตรงนี้จ่ายได้เลยเพื่อนได้แน่นอนแล้วก็ใช้ สรีระใช้ความแข็งแกร่งในการครองบอลนะครับผมอ่านะครับ สัมผัสบอลไปแปดร้อยยี่สิบหกครั้งนะครับเชลซีผ่านบอลไปหกร้อยสามสิบสามครั้งนะครับดูเคลียร์บอลครับ แท็กเกิลดูครับสิบเก้าครั้งอ่ะสำหรับเบรนท์ฟอร์ดเชลซีแค่เก้าเองนะครับเคลียร์ไปสามสิบสี่ครั้งอ่ะ เตะมุมสิบสองนะครับเชลซีนะครับ แล้วก็เสียฟาวล์เนี่ยสิบเอ็ดครั้งนะครับเชลซีนะก็ประมาณนี้สำหรับสถิติหลังเกมนะครับผมก็โอเค เอาไว้ เดี๋ยวลุยกันในแชมเปี้ยนส์ลีกครับว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่ามาดริดรู้สึกว่าจะชนะนะครับผมบุกไปชนะ รู้สึกว่าเซลตาบีโก้หรือทีมอะไรไม่รู้นะครับ สองหนึ่ง อ่ะนะครับผมก็เดี๋ยวเขาต้องบินมาเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็ ให้กำลังใจกันต่อหวังว่า สมาธิจะกลับมานะครับเหมือนตบหน้าแรงๆทีนึงเลยนะครับหลังจากเบรกทีมชาตินะครับผมสำหรับเชลซีก็เอาอีกแล้วครับเหมือนฤดูกาลที่แล้วเป๊ะเลยครับที่ หลังจากเบรกทีมชาติมาเล่นเจอกับ เวสต์บอมแพ้ไป สองห้า นะครับผมแล้วก็ต่อแชมเปี้ยนลีกที่บุกชนะปอร์โต้ สองศูนย์ นะครับก็ดูว่าเกมกับมาดริดจะ เหมือนกับฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่าที่ เก็บผลการแข่งขันที่ดีกลับออกมาได้นะครับผมในการเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดในเลกแรกครับก็เอาไว้ติดตามกันต่อไปในช่วง กลางสัปดาห์นี้ในในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมลีกก็จบไปนะครับอย่างที่บอกนะครับก็ตารางคะแนนก็ห้าสิบเก้าเหมือนเดิมครับเดี๋ยวถ้าอาร์เซนอลชนะได้มันจะตามเหลือแค่สองคะแนนนะครับผมก็โอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับช่วง AfterTheMatch ยังไงก่อนจากไปฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กช่องนี้นะครับสำหรับวันนี้ช่วง AfterTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ